ก็ทุกคนก่อนจะไปดูคลิปของผมนะครับผม ก็มีกิจกรรมมาแนะนำให้ครับทุกคน แข่งขันการทำ intro ช่องรถช่องผมนี่แหละ ขอให้มีเอาโลโก้ผมก็ได้โลโก้ที่หน้า Facebook ผมนะ มีโลโก้ใหม่อยู่ ก็อยากได้ intro ใหม่สักอันนึงครับแล้วลองส่งลิงก์มาให้ผมดู ไม่จำกัดอายุทำมาเลยอันไหนที่ผมใช้ได้ ขอเฟี้ยบๆแบบมีคำเตือนด้วยก็ยังดีครับ จะมีรางวัลให้ห้าร้อยบาท นั่นแหละแล้วเจอกันลองส่งมาประกวดกันดูไปชมคลิป กราบสวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Speed Way ครับทุกท่าน ก็ตอนนี้ ทุกคนดูซิไงทางตรงพันเมตรหายไปทางนู้น ทุกคนดูซิหลังสนามแข่งส่วนตัวครับทุกคน ก็อยู่แล้ววะอืมรวยอะทำไมหรอ ก็หลายคนก็รอชมครับ บักแชง วันนี้ผมจะ รีวิวให้ดูแล้วกัน
Okay.
ไป ตามมาทุกคน ยังไงธรรมดาธรรมดาโลกไม่จำเรารีวิวการทุ่งนาไปเลย ก็ สเต็ปเครื่องค่อยว่ากันนะเริ่มจาก ล้อล้อ ล้อของ Max Speed Mini ครับผม ส่วนยางก็ยางขอบแตกนะ <laughs> ยังไม่ได้เปลี่ยนครับผมรถยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ ก็อยู่กับคู่ประมาณ ห้าหกร้อยประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวรอเปลี่ยนใหม่เดี๋ยวรอดูก่อนว่าจะเปลี่ยนชุดสีชุดสีอะไรก็ โช้คหลังก็เป็น วาย เอส เอส ตัวก๊อปครับผมตอนนี้ก็โหลดสุดเลยนะ เตี้ยมากดูดิจะถึงมาโคนแล้วเนี่ย มี ก็มีชิ้นดำ ชิ้นดำตอนแรกมาเป็นแบบนี้เลยนะ อันเนี้ยผมยังไม่ได้ทำสีแต่ผมต้องเอามาขัด พ่นขัดทำสีเป็นสีดำด้าน เป็นสีดำด้านเหมือนแบบเนี้ยเนี่ยทำแบบเนี้ย เห็นไหม ตอนแรกมามาเหมือนกันเลยแต่อันนี้ผมทำสีดำด้านไงทุกคนดูสิ สวยไหม <laughs> หลวงพ่อถ่ายคลิปอยู่ <laughs> แล้วก็ มีอะไรอีกอะ เอาง่ายๆนะ มัน มันไม่ค่อยมีอะไรครับเนี่ย เน้นเครื่องครับเน้นเครื่อง ชุดสีก็ นี่เลย โคตรเก่าอะ ชุดสีมันสีสีม่วงครับผมเขาเรียกม่วงแก้วหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะ มันก็ประมาณนั้น ส่วนชิ้นดำนี่ก็ซื้อมือสองมาทำสีเองดูอันเก่ามันมาดินะ ทุกคนดูอันเก่ามันมาเจ้าของเก่าก็ทำมาสีอย่างนี้นะโคตรกังอะผมยังไม่ได้เปลี่ยนเลย อันนี้ซื้อมาแล้วก็ทำสีเอง คราบน้ำว่ะทุกคน <laughs> รถเพิ่งล้างมาเอามารีวิวโดยเฉพาะ แล้วก็ ล้อหน้าเหมือนกันครับผม แม็กสปีดมินิเหมือนกัน เป็นดุมเดิมอยู่นะครับ ดุมหน้าดุมหลังดุมเดิมหมดเลย แล้วก็ส่วนโช้ค โช้คเป็นโช้คเอาง่ายๆถ้าวัยรุ่นสมัยก่อน วัยรุ่นสมัยก่อนเขาจะใส่กันแบบนี้ทุกคนเคยเห็นใช่ไหมล่ะ ถ้าใครเกิดทันนะก็ประมาณนี้มันก็จะสีทองประมาณนี้ เนี่ย ยังไม่มีปั๊มเลยเนี่ยปั๊มเบรกไม่มี ชุดหน้า ชุดหน้ายังไม่มีอะไรมากครับผมมีจานเดิมเจาะ แค่นี้ เอาง่ายๆมันไม่มีอะไรเลย มีโอคันนี้ยังไม่มีอะไรเลยครับ เพราะยังไม่ได้มันยังไม่สมบูรณ์เครื่องยังไม่สมบูรณ์ครับทุกคน ก็ใครเข้ามาใหม่ก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วย อย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะ เบาะมีเบาะผ้าครับผมเป็นเบาะเคอร์กี้นิ่มๆเลย เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยใส่กันแล้วนะ ส่วนมากเคอร์กี้ส่วนมากเคอร์กี้เขาจะใส่รถยนต์กัน แต่เราไม่อยากเหมือนคนอื่นไง นี่ทีเด็ดเลยดูสีบางคนหน้าด้วย บางคนหน้ามือสอง สีไม่เหมือนกันอะ จ้าปะล่ะ <laughs> อย่างเฟี้ยวไปไหนใครก็จำได้บางคนหน้าสีนี้มีสีเดียวมีคนเดียวในโลก โคตรเฟี้ยวอะทุกคนแค่ เขาไล่กันนิดหน่อยแต่ผมไล่สองตัวพอตังไม่มีจบปะ อ่ะ ก็ ใครอยากฟังเสียงฝากกดไลค์คนละไลค์ครับผมสองร้อยไลค์จัดมา
Okay.
มีอะไรอีกมีท่อ ทุกคนดูท่อสิ กับการที่ว่า สองวันก่อน สองวันก่อนผม ทำสีเองใช่ไหม แล้วทีนี้ผมก็เอามาลองขับตรงเนี้ยขับเส้นนี้แหละไอสนามแข่งส่วนตัวอยู่หน้าบ้านนะอยู่แล้ว ก็คาหลุมครับผมทุกคนสภาพนี้เลย แย่เย็ดแค่โคตรเฟี้ยวอะ เฟี้ยวฟ้าวกินกล่องแก้ว คอท่อโคตรเล็กเลย <laughs> คอท่อเล็กจัดนะทุกคนดูดิ ไม่มีตังค์ซื้อเดี๋ยวรอสั่งใหม่ก่อนในเพจมีอยู่ เอ้ยพวกพวกนี้ก็ไม่มีอะไรนะ ก็ เดี๋ยวผมเอานี้ให้ดู ส่วน คาบู นี่เลยคาบูทุกคน เห็นไหม ก็เป็น คาบู อะไรวะ <laughs> ลืมชื่อไอสัตว์เอ้ยคาบูเอ็นโป เอ็นโปแท้ครับผมปากยังไม่ได้คว้านะ ก็คาบูแท้ ก็มีตัวนี้นี่ราคายังแปะอยู่เลยทุกคนไดเดิมใช้ไม่ได้ไม่ได้ฉุดไม่ไหวครับ เป็น ไดเขาไดมีโอแต่งนะผมซื้อจากร้านนาจอยแคมซิ่งครับผม ซื้อมาพันสองห้าสิบบาท เออส่วนแข้ง แข้งเครื่องยังเป็นแข้งเดิมอยู่ครับเดี๋ยวหาแข้งแต่งมาใส่ที่หลัง ส่วนดุมเดิมดุมหลังก็ ดุมเดิมครับผมยังไม่ทำอะไรเลย มา บอก step เครื่องกันดีกว่า เจาะลึก step เครื่องกันดีกว่าทุกคน ก็ชาม ชามผมไม่ไม่แน่ใจว่าเจ้าของเดิมเขาใส่ชามอะไรมาครับ ไม่แน่ใจว่าใส่ชามอะไรมานะแล้วก็เม็ดอะไรก็ยังไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าตอนนี้เครื่องรถผมอะ มันยังไม่สมประกอบยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ มันยังดังอะไรอยู่ชุดหัวอยู่ไม่รู้ครับผม น่าจะเป็นวาล์วหรืออะไรไม่แน่ใจนะ เอาง่ายๆแม่งสตาร์ทออกจอดออกอย่างตัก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 มันรถไถอะเดี๋ยวตอนท้ายคลิปผมสตาร์ทให้ฟังขี่ให้ดูหน่อยนิดนึงนิดเดียวพอนะ ไม่ไหวเลย โอ้โหรถ นี่ถ้า ใครอยาก ให้ผมเจาะ ชิ้นดำตรงนี้บ้าง อยากให้ผมเจาะ ขอประมาณนัก ยี่สิบเมตรครับ ยี่สิบเมตรว่าอยากให้เจาะหรือไม่อยากให้เจาะ ฮะ พูดถูกปะวะ <laughs> อยากให้เจาะหรือไม่อยากให้เจาะครับผมเนี่ยเจาะแบบเนี้ยนี่อันนี้เจาะมาหน่อยแล้วนะ ทุกคนดูซิกับการที่โชว์หัวเครื่องเป็นไงล่ะคะ แล้วก็ใครอยากให้ผมยืดแท่นหรือเปล่าแท่นยืดเนี่ย ถ้าอยากให้ยืดหรือไม่อยากให้ยืดก็บอกได้ครับ ตามคนดูเลยคันนี้ตามคำขอ อ้าวตะกี้จะโม้เรื่องเครื่องลืมมาแล้ว เครื่องก็จะเป็น เอ่อ ลูกห้าสิบเก้ามิลครับผมห้าสิบเก้ามิลหัวนูน วาล์วโซนิก แล้วก็ มีชักปะวะ มีชักปะนอ มีชักปะนอเดี๋ยวดูให้แป๊บ ทุกคนดูซิ กับการที่ว่า ไม่มีประเก็นนะไม่มีประเก็นนะคะ ไม่มีนะไม่มีนะ <laughs> ก็ ประเก็นก็ร้องหลอกๆไปอะทุกคนอืม ก็ประมาณเนี้ย ทำไมคลิปนี้กูกดส้นตีนยังวะ <laughs> ใครเข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมก็ก่อนจะไปฟังเสียงก็กดไลค์กันก่อนเลย โอเคนะ let's go เดี๋ยว ก็ มันก็มีเท่านี้ครับ เดี๋ยวให้ดู insert สวยๆอะ ตอนจบคลิป เดี๋ยวไปเปิดสตาร์ทฟังเสียงให้ฟังกัน ใต้เบาะไม่มีอะไรเลยนะ แบตลูกเดียวครับ ลูกเล็กอะอืมทำไมหรอ หลายคนก็อยากทำหกหกชักห้าถามว่าพี่มีตังค์ไหม ไม่มีครับ ใครเข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยทุกคน ก็จะห้าพัน sub แล้วนะ อีกหน่อยนึงอีกหน่อยนึง ก็ไปเดี๋ยวสตาร์ทเสียงให้ฟังกัน ไปเลย ก็โอเคทุกคน เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังจะติดปากก็ไม่รู้เพิ่งล้างมาด้วย อุ้ย ห้าเก้ามันชักแรงเหมือนกันนะเนี่ย แต่ผมบอกเลยนะทุกคน เสียงดังได้ยินป่าวะ ว่า มันน่าจะออกตัวไม่ได้ครับเพราะว่ารถมันยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะขบงขบูยังไม่ไล่เลยฟังเสียงฟังเสียง แล้วเสียงเครื่อง เสียงเครื่องมันยังดั งอยู่เดี๋ยวผมขี่เล่นๆให้ดูแล้วกันฟังเสียงไกลๆเอาไปละ <laughs> ก็แรงอยู่นะ โอ้ยบอล ทุกคนรู้ฟังเสียงกระพือสิ แต่พอมาฟังเสียงเครื่องสิมาฟังเสียงเครื่องสิ แก๊ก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 ก็ ดับเครื่องก่อนเสียงดัง เดี๋ยวผมจะไปให้ช่างเจชัยนาทนะเพราะว่า จะไปให้เขาแก้ครับเพราะว่าช่างเจเขาถนัดเรื่องสายพานอะไรเขาทำ open เกี่ยวกับสายพานอยู่ ก็ถ้าใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยครับทุกคน ก็มีประมาณนี้ จะอยากจะทำคลิปอะไรก็ตอนนี้บักแดงเถือกก็อยู่อู่เรียบร้อยรอชมคลิปเต็มได้เลย เดี๋ยวผมขอเวลาไล่นิดหน่อยครับทุกคน ไม่ผิดหวังแน่นอนเจอกันสนามหน้าที่ไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน โอเค อะไรดีวะ เออ ผมมีแบบสติกเกอร์ใหม่ <laughs> ก็เดี๋ยวใครอยากใครมาโหวตแล้วกันแล้วกันว่า คลิปที่แล้วมันมีแบบสติกเกอร์อันเก่าอยู่ใช่ไหมอันนี้คลิปนี้มีแบบอันใหม่มาท้ายคลิป ก็ลองคอมเมนต์ดูครับว่า อันไหนสวยกว่ากันให้ทำมันให้ทำแบบไหนมาขายมากกว่าสติกเกอร์นะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ไป let's go.